เต๋าทีวีพูลเปิดประโยคเด็ดกระติกท้าชนดาราสาวแบบนี้ ผ่านมาแล้วสามเดือนพี่หนุ่มกรรชัยถึงกับบอกว่าเธอแข็งแกร่งขึ้นสู้มากขึ้นสำหรับกระติกอิสริน อดีตผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมนิดาและเพื่อนสนิท และเป็นหนึ่งในห้าคนบนเรือที่แตงโมพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ที่ตอนนี้ลุยฟ้องและจ่อฟ้องคนดังและล่าสุดเต๋าทีวีพูลก็ได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมโดยระบุเอาไว้ว่ากระติกท้าชนดาราสาวคนไหนที่อยากจะเจอหน้า จะบวกให้นัดให้นะคะอยากเจอ พร้อมบวก พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า บวกไหมน้องแต่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มีที่มาอะไรยังไงก็ต้องรอกระติกออกมาพูดอีกที